กลับจ้ากลับเชี่ยเฮ้ยรถเข็นเข็นออกมาบุปผาราตรีปะเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ ว้า สวัสดีครับแฟนเกมครับ วันนี้จะมาลองเล่นเกมโรงพยาบาลสยองตองหก Hospital หก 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 ลองดูลองดูเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก จากแฟนเกมจะมาลองเล่นเกมเองนี่ ลองเลย อืม normal ซะเลยเดี๋ยว easy ดีวะระดับเราแล้วมันต้อง normal ดิ ก่อนเข้าเกมก็มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งมา อืม กินน้ำ เปิดเกม อะไร เกิดอะไรขึ้น โอ้ฮะฮะ โอ้ จะเสียงทำไม เสียงไหมวะ If you anomaly ข้างล่างมีภาษาไทย หากคุณพบความผิดปกติให้กดปุ่มด้านล่างของลิฟต์ที่คุณมา ซึ่งเป็นลิฟต์นี้ หากไม่พบสิ่งปกติให้คุณกดปุ่มลิฟต์ด้านล่างของลิฟต์ตัวอื่น คือลิฟต์ตัวนู้นเหรอ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ หากคุณกลับไปที่ชั้นศูนย์ คุณสามารถใช้ปุ่มด้านบนเพื่อตรวจสอบชั้นก่อนหน้าได้ แสงสีส้มด้านนอกลิฟต์หมายความว่าคุณกำลังเริ่มต้นจากลิฟต์นี้ งงๆ แต่ก็ลองเล่นดู เขาบอกว่าเกมนี้ต้องไขปริศนานะ แบบว่าดูว่ามันจะแบบอะไรนะ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในห้องนี้ ถ้าฉะนั้นแล้ว กูก็ต้องดูตรงนี้ก่อน เป็นตู้กดกาแฟ Free in Town Coffee กดได้ไหมเนี่ย หิวกาแฟ ไม่ได้นะ กดไม่ได้ และก็มีตู้น้ำ ยี่ห้อ Water มีถังขยะนะ แล้วก็มีที่นั่งรวมถึงรูปภาพทีวี และก็มาที่นั่งอยู่ตรงนี้ทำไมนะนั่งนิ่งไงนะในชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อสตีฟ คนฝรั่งชอบชื่อสตีฟนะ ไว้ว่ากันไว้ว่ากัน เดี๋ยวมาคุยด้วยเดี๋ยวมาคุยด้วยไอ้มีปฏิทินเว้ย ปฏิทินมีตั้งแต่เดือนเม June แล้วก็ July สามเดือนนะ เหมือนกันหมดปะวะเหมือนกันหมดเลย ก็มีภาพประตูหนึ่งประตูสองประตูสามประตูสี่แล้วก็มีที่นั่ง อันนี้กล่องพยาบาล เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ แล้วก็มีถังขยะ เฮ้ยยา ยาเต็มเลย น่าจะเป็นยาต่างๆนานา ไว้ก่อน แล้วก็มีรูปธรรมชาติอีกแล้ว เป็นภูเขาที่ไหนที่หนึ่ง มีประตูอีกสองประตู มีต้นไม้ แล้วก็มีถังขยะอีกแล้ว แล้วก็มีตู้น้ำ exit exit สองตู้กด สองถังขยะปะวะไม่รู้ แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ต้องมากดลิฟต์นี้ขึ้นไป และเป็นไง เฮ้ย มีเสียงลิฟต์ดังเต็ง เพื่อความอรรถรสขอเพิ่มเสียงอีกสักนิดหนึ่ง เพื่อมีเสียงแบบ อะไรประมาณนั้น กราฟิก medium พอ เดี๋ยวมันจะกระตุกไปกว่านี้ มาเริ่มกัน เราอยู่ที่ชั้น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เมื่อกี้มี ตรงนี้ไฟล์ exit exit ใช่เหมือนเดิม ประตูเหมือนเดิม ยาเหมือนเดิม โอเค เชี่ยกลับเลยกลับเลยเฮียอะไรมีอะไรอะไรเนี่ยอย่าลกอย่าลก อย่าลกลูกอย่าลก เฮ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ว้าตาย ตายครับอึ้งแป๊บไม่เป็นไรเอาใหม่ มาถึงกูก็ตายเลย ไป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 ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกติ๊บ นายมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมไม่มีไปน่ากลัวมากศูนย์ศูนย์หนึ่งเราเล่นแบบ normal นะต้องสังเกตดีๆหน่อยเพราะว่ามัน จะแบบ อาจจะมีอะไรคลาดเคลื่อนไปนิดนึง แต่เมื่อกี้ผีหัวขาดน่ากลัวมาก เอ้ยชั้นสองผีมาอีกแล้วปิดปิด คือมึงผีน่ากลัวมากผีหัวขาดกาแฟเหมือนเดิม เมืองเหมือนเดิมเมืองเหมือนเดิมจำได้เราเปลี่ยนเป็นเมืองแล้ว ตีฟเหมือนเดิม โอ้โหชั้นสี่แล้วโว้ย ชั้นสี่ว่ะชั้นสี่ว่ะมาว่ะเฮ้ยถ้าทำผมน่าจะเป็น streaming Streamer ได้นะเนี่ยไม่ใช่แค่แบบเป็นแฟนเกมนะเนี่ยเฮ้ยเสียงมีเสียงมีเสียงเฮ้ยหรือว่าต้องกลับวะไอ้ลูกนั้นเหมือนเดิมปะวะ โอ้โห ดูดูดู ดูเธอทำเนี่ยเปลี่ยนแปลงมากวะตีฟ ช่วยดูหน่อยดินั่งเฉยๆอยู่อย่างเดียวเลย ไม่เอาอะไรเลยไอตัว exit มันจะวิ่งอยู่ปะวะไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมว่า เฮ้ยต้องสุด กลับเลย ประตูแง้ม มันคือรักที่กระทันหัน มีเลข กลับ เธอก็ใช่ก้าวนะ คนดี ตกใจนึกว่าสตีฟหายภาพมันไม่โหลด เอาละมาชั้นที่สิบสามและ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เฮ้ยแต่ละชั้น ผ่านไปอย่างทรมานเหลือเกินใครก็ได้ช่วยที จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าเอ๊ะเหมือนมีคนมองเรา คิดเองปะวะคิดเอง แต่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 เฮ้ยเชี่ย โอ้โหโอ้ยไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะสติเปลี่ยนไป มัน save ไม่ได้หรอกเกมนี้ เหนื่อยมากแต่ละชั้น ก็ไม่มี กลับเลยแบ็คดำแบ็คดำไปเลย สิบห้าอันแน่สิบห้าจริงๆด้วย จะมีอะไรวะอันนี้ฮึบฮับฮับฮึบฮับฮับ คือตรงนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอกมันยิ่งสูงมันยิ่งแบบมีอะไรแปลกตลอดอะเราโฟกัสผิดจุดอะมันทำให้เราโฟกัสแบบผิดจุดไปอะไรเงี้ยแบบเมื่อกี้มีเก้าอี้แค่ใกล้โต๊ะแค่นิดเดียวเฮ้ยเก้าอี้ใกล้ประตูนิดเดียวไปเลยเปลี่ยนเลย ไม่มีมีมีอะไรใต้โต๊ะเปล่าเฮ้ย เนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเว้ย exit ไฟ <sighs> ต้องมาลุ้นตอนกดอีกตลอด โอ้โหสิบหกแล้วครับทุกคนครับอืม คนอื่นเขาขึ้นไปชั้นร้อยกว่าผมมาสิบหกก็ดีใจแล้วตอนนี้ ประตูเท่าเดิมเพิ่มเติมคือตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและรูปก็เหมือนเดิม ชั้นยาก็ยังเหมือนเดิม เฮ้ยมีอะไรใต้ชั้นยาหรือเปล่าแน่มีหงมีหัว กลับจ้ากลับจ้ากลับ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 รู้แล้ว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  รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเกิดอะไรขึ้นโอ๊ยตายเลย เฮ้ย วิ่งสิครับ โอ้ยวิ่งก็ตายทำไมหรอเฮ้ยด่านอะไรอ่ะ เอ้ย เอ้ยกูมองมึงอยู่นะเว้ย เฮ้ยมันนี่เอาเอาไอ้ เอ๊บ อ๋อ เราต้องหยุดเดินทุกครั้งที่มัน อันแน่ โอ้ เราต้อง เราต้องมองมันตลอดเวลาใช่ปะวะผมคิดเองปะวะ โอเค โหยใกล้เนื้อใกล้ตัว อันแน่ ติด ติดอะไร โอ้ยใกล้เกินมาใกล้เกินอย่ามาขนาดนี้ ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์ โอ้โหโอ้ แปลว่าเรามาเฟสใหม่แล้วเอามา จ้องหน้า เกมจ้องหน้า พาเพลิน เฮ้ยเฮ้ยหน้า หน้ามันเปิดออกด้วยหน้ามันโอ้ยมาดิ ไอ้ตุ๊กตาเด็ก ไม่นะมันก็ตัวโตนะแต่เราอย่าหันหลังให้มันห้ามหันหลังให้มัน ยังไงก็ได้อย่าหันหลังให้มัน กูจะไปยังไงกูไม่หันหลังให้มึงเนี่ย อ้าอย่ามามันไกลเข้ามาแล้วทุกคน อ้ายไอ้ ไอ้ตุ๊กตาผีสิง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ห้ามหันหลังให้มันนะโอ้โหและเดินเป็นแบบวกวน วงกตนะ อืมเฮ้ย เก็บกดหรือเปล่า เอาหน้าชนแพงอะ เฮ้ย เฮ้ย และผม ผม ผม ล่าสุดฉันอยู่หน้าลิฟต์แล้วไง โอเค โอเค ฮู้ เฮ้ย เรา save ได้ เรา save เหรอ โอ้โห ชั้นหนึ่งร้อยเลย จากชั้นสิบกว่าโดดมาชั้นที่หนึ่งร้อยเลยนะครับ ทุกคนครับ แม่ มีอะ และมีประตูเปิด แอะ สตีฟหาย แอะ ตรงนั้นเหมือนเดิมนะ ข้างนอกเหมือนเดิมนะ เฮ้ย ภาพภาพมันเริ่มกระตุก เออ ดีขึ้น ห้องใหม่ อะไร อะไร เพราะว่าต้องจำมันนี้มันใหม่เหรอ คลื่นหัวใจ อันนี้อยู่นี่ เฮ้ย ผมขออนุญาตแป๊บนึง กดซะเลย อืม ทีหนึ่ง เอ สองตัว กดมันซะเลย ฮ่าฮ่า คราวนี้ล่ะ จดจำไว้นะหัวใจเจ้ากรรมตอกระยะไม่จำฝังใจ ยาต้องเปิดอยู่ด้วยนะ ผมว่ามันต้องให้กดให้ไปอีกชั้นหนึ่ง ขึ้น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หัวใจจะได้อัก เฮ้ย ไม่มีเสียงเหรอ แป๊บนึงนะ ขอดูข้างนอกก่อน ข้างนอกยังเหมือนเดิม ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ผ้าปูก็เหมือนเดิม สตีฟมองเราหรือเปล่า คิดไปเอง เฮ้ย มันมีสามลันอ่ะ ก็เลยขึ้นดีกว่า มันนานนั่นแน่ ผมปรับโลนะอันเนี้ย เมื่อกี้ปรับมีเดียมมันเริ่มแบบมีความกระตุกนิดนึง เพื่อความลื่นไหลในการเล่น เฮ้ย คุณคือใครอ่ะ โอ้โห ผีตัวดำ หำตัวดี จะผวนทำไม ก็กลับสิครับผม มาเยี่ยมสตีฟเลย น่าจะเป็นคนไข้เหมือนกันนะ มีน้ำเกลือด้วย เด้งร้อยสาม ร้อยสามจุดห้า นั่นมันคลื่นวิทยุ มา มา เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรแวบๆ ถ้าเข้าไปจะจำสแกร์หรือเปล่า และ เฮ้ย โอ้ย แค่หัวเราะ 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 ไม่จำ ไม่จำ หนีเลย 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 ไปเลย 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 อือหือ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปล่า มาถึงชั้นร้อยสามแล้วนะ ขอดูข้างนอกก่อน เฮ้ย เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ดูข้างนอกเลยเว้ย แปลว่าข้างนอกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว มันเหมือนเป็นเฟสใหม่แล้วไง โอ้โห และเหลืออีกหลายห้อง พอขึ้นชั้นหนึ่งร้อยมาห้องนี้ สองร้อยห้องนี้เปิด สามร้อยห้องนี้เปิด สี่ร้อย ห้าร้อย โอ้โห แล้วใครจะไปจำได้ หก หกร้อยกว่าห้อง หกร้อยกว่าที ยังไงก็ต้องแบ่ง part นะทุกคน เดี๋ยววันนี้น่าจะจบแค่ สองร้อยเนี่ย ถ้าสมมติตกเป็นร้อยหนึ่งอีกทีนึงก็คือน่าจะต้องร่ำลากันในคืนนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเลยว่ะ เฮ้ย เออ ไม่ชัดเจนเอง เฮ้ย ภาพมันเปลี่ยนไปปะวะ เฮ้ย มันน่าสงสัยที่ภาพว่ะ ภาพมันเปลี่ยนไปปะวะ เฮ้ย ทุกอย่างเหมือนเดิม สตีฟเหมือนเดิม ข้างๆสตีฟหายไปปะวะ ปกติมันเป็นอะไรวะ เฮ้ย ปกติมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว นายเดินไปได้เลย โอเค ได้ ผมจะ เอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ป้ายรันไง ป้ายรันไง exit ว่ะ อ่ะ ไปดิ เอาละ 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 ร้อยห้า เอาละ เอาละ ไม่ใช่ไม่รอฉันเอ๊ะ เก้าอี้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอสตีฟมองหน้าว่ะ มองแบบ จะไปไหน จะไปไหน ไปไหนก็มอง เฮ้ย อันนี้ ไปเลย กลับเลย ที่เดิมเลย สตีฟมองหน้าแบบหาเรื่องสุดๆ โอ้โห ผมขึ้นมาถึงชั้นร้อย ร้อยหก ร้อยหกแล้วเว้ย เอาละ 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 เราวิ่งต่อ ไปที่ห้องสตีฟ เฮ้ย โอ้โห ก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่ เดินไปช้าๆแล้ววิ่งกลับลิฟต์เดิมสิ ภาพผีเต็มห้องเลย แม่ร้อยเจ็ดครับ เป็นลาดพร้าวร้อยเจ็ดตอนนี้ มาถึงชั้นร้อยเจ็ดแล้ว ไม่ใช่ง่ายๆนะเกมเนี้ย ต้องสังเกต เอ๊ะ โทษทีนะ ปกติแล้วนายมีเพื่อนนอนอยู่ครบเตียงแบบนี้เปล่าวะ ไม่น่าวะ ไป อยู่ๆก็มีศพนอนอยู่กับสตีฟ กลับกลับกลับเป็ดเป็ด ใช่จริงด้วย ไม่มีใคร ตอนแรกไม่มีใครนอนอยู่กับสตีฟ สตีฟเว้ย เฮ้ย เสียง เชี่ย เฮ้ย รถเข็น ต่อหน้าต่อตาเลย เข็นออกมาบุปผาราตรีปะเนี่ย ไปเลย ไปแล้ว เอาละ ไม่มีบุปผานะ เฮ้ย มันเหมือนกล่องยาเปิดกว้างกว่าเดิมปะวะ คิดไปเอง แปลว่าเราเปลี่ยนลิฟต์ได้แล้วใช่ไหม โอ้โห ดวงเข้าข้างผมครับ แม่มาอยู่ชั้นร้อยสิบ เฮ้ย เฮ้ย เสียง เสียง เสียงทุกคน เสียง เสียง เสียงคอแขก ผมได้ยินเสียงคอแขก แต่มันมาจากไหน ใครเป็นสเลด ให้หมอตัวดูไหม เฮ้ย เนี่ยผมได้ยินเสียงทุกคน ได้ยินเสียงจริงๆ อ๋อ โอ้โห เออ กูวิ่งมาจากฝั่งไหนวะ เอาละ กลับลิฟต์นี้แล้วกัน ผิดก็ผิดนะทุกคน ผิดก็จะปิดเกมแล้วนะทุกคน และดวงก็ เข้าข้างผม ตองหนึ่งว่ะ ตองหนึ่งว่ะ ว่าอยู่เสียงนั่นเสียงอะไร เสียงศพมันอยู่ใต้เตียง อย่าเด้อ เอาอีหลีเด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกคนห้องนี้ ไป เราพร้อมเปลี่ยนลิฟต์ เอา กูลงมาชั้น หนึ่งร้อย โอเคทุกคน ผมคงจะ save อยู่ที่ชั้นหนึ่งร้อยก่อน เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวมาดูว่าผมเนี่ยจะเล่นไปถึงอีกชั้นหนึ่งเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติเล่นไปอีกน่าจะแบบอีกหลายวันน่ะ ขอเป็นอีก part หนึ่งก็แล้วกัน แฟนเกมขอลาโรงพยาบาลผีสิงไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้า